Hello Test ทำท่าอะไรเงี้ยแหละแต่ไม่ค่อยจะมีความสามารถอุ้ยมีเต็มที่เต็มที่ ตอนแรกพูดอะไรนะคะท่าน ต้นไม้ของเรานะคะทีมของเราก่อน JAP สีน้ำตาลสินค้าเพื่อประชาชนอ้าวทีม ต้นไม้ของเรานะคะต้นไม้สีน้ำตาลนะคะต้นไม้ JAP รวมทีม JAP แล้วก็มีสมาชิกนะคะ ต้นไม้ของเราเนี่ยมีการปรุงดินก่อนเหมือนเวลาที่เราปลูกต้นไม้นะปรุงดินจะต้องมีอะไรปุ๋ยใช่ไหมคะดินต้องสมบูรณ์ถามว่าดินสมบูรณ์มีอะไรบ้างอาจจะต้องมี
ดินต้องสมบูรณ์ คนดูแล
ใช่มีไส้ดงไส้เดือนช่วยในการพรวนดินทำไมต้องดินสมบูรณ์เพื่อต้นไม้จะได้
เติบโต
เติบโตตั้งรากแก้วที่แน่น
สมบูรณ์
แน่นสมบูรณ์
พร้อมที่จะออกลูกออกผล
ใช่
ให้เราได้เก็บลูกเก็บผล
ใช่ แล้วจะต้องมีคนรดน้ำพรวนดินออกกิ่งแผ่กิ่งก้านสาขาคือทุกอย่างในการที่จะเป็ดเสร็จรวมเป็นต้นไม้จะต้องมีฐานรากฐานรากคือปุ๋ยนี่เราเปรียบเทียบได้กับผลิตภัณฑ์ของเราผลิตภัณฑ์สินค้าเพื่อประชาชนสินค้าเราต้องดี สามารถที่จะเข้าไปทุกซอกทุกมุมของมวลชนของเรา สามารถที่จะอยู่ในพื้นฐานของบ้านเราผงซักฟอกหรืออะไรพวกนี้ทุกอย่างที่เราจำเป็นต้องกินต้องใช้ทุกวันอันนี้สินค้าของเราดีปรุงดินให้เราต้นไม้แข็งแรงแข็งแรง JAP ของเราพวกเราเติบโตขึ้นมาเป็นต้นไม้แข็งแรงแผ่กิ่งก้านสาขา มีแสงอาทิตย์ส่องสว่างส่องความอบอุ่นถ้าจะให้เราเปรียบเทียบหมายถึงท่านประธานที่ส่องผ่านความอบอุ่นมาให้เราสามารถที่จะ
พร้อมที่จะให้ต้นไม้เติบโต
ใช่สามารถที่จะสังเคราะห์แสงเพื่อจะแผ่กิ่งก้านสาขาของเราเป็นอะไรสมาชิกของเราทุกคนสามารถที่จะเข้ามาอาศัยอยู่อาศัยกินใช้เขาเรียกว่าอะไรอะ ร่วมแรงร่วมใจ ที่จะผลิดอกออกผลผลคืออะไรเพชรค่ะบ้านเราใช้ต้นเพชรนะคะไม่ใช่ขนเพชรนะคะคือต้นเพชรเรื่องต้น เป็น ผลไม้ของพี่ออสต้นเพชรของเราออกมาเป็นเพชรเพชรคืออะไรมันเป็นอะไรที่มันยิ่งใหญ่อะใครๆก็อยากได้เพชรถูกไหมเพราะฉะนั้นน่ะ JAP เราเนี่ยเราจะนำพาพวกเราเนี่ย สูงสุดได้เพชร แกงไดมอนด์ค่ะ ผลไม้เรามีเยอะแยะนก เราเห็นนกเนาะ นกถามว่าทำไมอ่ะทำไมต้องมีนก บางครั้งเนี่ยคนที่เขาอยู่รอบนอกของเราเนี่ยเขาอาจจะอยากไม่ใช่อาจจะอยากเขาเห็นเนี่ยเขาฟังเรื่องราวของ JAP เนี่ยเขาต้องเข้ามาเนาะเข้ามาอาศัยดูว่าเอ๊ะนี่เป็นอย่างไรอย่างไรถ้าผู้ที่เขาเข้าใจเราเขาจะเข้ามาอยู่ภายใต้ร่มเงาของต้นไม้ของเราอย่างมีความสุขแต่ถามว่านกมีที่จะมาเกาะกินผลไม้เราไหมมี แต่ถามว่าถ้ามีแล้วเราต้องทำยังไง เรานกพวกเราหรือว่าทีมของพวกเราเนี่ยเราต้องละลายเขาให้เขาเข้าใจเราเพื่อที่จะเป็นนกของพวกเราที่จะอยู่ร่วมบ้านของเราต้นไม้ของเรา
อืม ใช่
มีอะไรอีก มีคนรดน้ำพรวนดิน
ครับ
อยู่แล้วเพื่อการเจริญเติบโตของต้นไม้เนาะ พออย่างนั้นท่านประธาน <laughs> พอแล้วเนาะ
พอแล้วครับ
โอเคครับแม่
ขอบคุณค่ะ
สุดยอดไปเลยเนาะ มากลุ่มที่สองครับ